ตลาดสดพระรามสี่ ร่วมด้วยช่วยขายโดย น้ำนมถั่วเหลือง และตะซอย เครื่องดื่มน้ำผสมวิตามินบีรวมตรา พี เอช Plus ธัญพืชตราไร่ทิพย์
เสียงไอ้นี่ไม่ได้พูดถึงอะไรนะคะ อยากจะพูดถึงอันนี้นี่ขนมจีบกุ้งกิน
อืม ใช่
ร้อนๆบอกเลยว่าอร่อยมากทีเดียวนะคะ ขายเท่าไหร่คะขนมจีบกุ้ง
อ๋อขนมจีบกุ้งจะขายห้าบาทค่ะ
ลูกชิ้นมาตอนไหนฮะ
ลูกชิ้นมาตอนประมาณหกปีที่แล้ว
ลูกชิ้นมา
อ๋อเพิ่ม
ลูกชิ้นอร่อยมาก
อร่อย
น้ำจิ้มคือดีเลิศเลย
ลูกชิ้น
แล้วกันแต่ประมาณนี้ค่ะ
ระหว่างเราก็ทำให้หญิงตายใจกินไปกินไปเราก็จะถาม
<laughs> วันนั้นไม่ได้ลองลูกชิ้นไง
จะถามเรื่องคนนั้นน่ะ
คนไหนล่ะครับ
ใคร
หนุ่มนักสับขาน่ะขาสับที่วิ่งด้วยกันน่ะ
อืม
ไม่หล่อจัง ชอบเพราะความหล่อหรือเปล่า หรือเขาดี
ชอบเพราะความดี
จะต้องตอบอย่างนี้
แต่หล่อก็เป็นกำไร
ต้องมาตอบออกสื่ออ๋อ
รู้จักเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันมาสิบกว่าปี แล้วก็มันก็มีช่วงที่ต่างคนต่างมีแฟน แล้วก็คบกันเหมือนพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วงประมาณสามปีที่แล้ว พี่เขาก็เหมือนทักมาอีกทีหนึ่งคือไม่ได้เจอกันประมาณหกปี ประมาณว่าวันนั้นหญิงแบบลงไม่แน่ใจว่าลง story ใน ไอ จี หรือรูปแบบเช้าเหมือนจะไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ทักว่าตื่นเช้าจัง
โอ้แล้วเห็นแล้วรู้สึกยังไงคุณพี่พอเห็นปุ๊บอ้าวไม่ได้คุยกันตั้งนานอยู่ทักมา
เออเราก็แอบตกใจนิดนึงว่าเอ้ยคนเราไม่ได้คุยกันมานานมากอะไรเงี้ยอิงก็บอกว่าอ๋อไปทำงานอะไรเงี้ยพี่เขาก็วันนั้นพี่เขาเหมือนกับไปซ้อมเขาเล่นไตรกีฬาค่ะวันนั้นเป็นวันแบบวันเสาร์อะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออไปซ้อมไปซ้อมวิ่งปั่นว่ายแล้วเราก็เออโอเคก็ have fun นะคะอะไรเงี้ยเราก็ไปทำงานเนอะหนูก็ไม่ค่อยได้สนใจ
ไม่ได้คิดว่า
ไม่ได้คิดว่าเออจะมีใครมาจีบจนกระทั่งเย็นก็มีส่งมาอีกว่าแบบ you อ่ะเป็น Taurus yes อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนชาวพฤษภใช่ไหมอะไรเงี้ยหญิงก็บอกใช่แล้วสักพักนางก็คงไปก๊อปจากในเว็บว่าแบบคน
ทำไมอ่ะ
Taurus ชอบแต่งตัวแบบนี้ชอบอะไรอย่างเงี้ย
ตรงหมดเลย
อะไรอย่างเงี้ยคือคือเราก็เลยรู้สึกว่า
หาเรื่องคุย
เหมือนเป็น type แบบเหมือนเริ่มหาเรื่องคุยอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกไหมว่าเขาหลงอะไรในตัวเรา
โอ้โห
ใน
โอ้
เรา
ในเมาส์สิ
โหใช้ศัพท์โอ้โหศัพท์
เนี่ย
หลงเลยเหรอคือเอาจริงๆเอาเป็นความ
หลง เนี่ยอยู่ใกล้หน้าหลงปะล่ะเขาน่ารักอะอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอา
ลูกอะไร
ไม่ใช่มันจิ้มอันนี้
จริงๆก็หญิงว่านิสัยมันเข้ากันได้แหละหญิงเป็นคนหญิงเป็นคนตลกหญิงเป็นคนแบบเป็นคนไม่ค่อยมีอะไรอะค่ะเป็นคนแบบตรงๆพูดอะไรตรงๆแล้วก็จริงๆนิสัยหญิงไม่ใช่ผู้หญิงจุกจิกหญิงเป็นคนนิสัยแมนๆ
เออเนาะ
อย่าเถอะนะอย่างนั้นน่ะผู้ชายไม่ค่อยชอบ
ดังนั้น
เอ้ามันก็ตีตีเลย
พี่นา พี่นา พี่นาเขานั่งอยู่ตรงนี้พี่เอไม่ค่อยชอบนะเขาบอกว่าเนี่ยเนี่ยเราเนี่ย
ร้ายแล้วเราอ่ะ
ใช่ก็เลยนิสัยคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ะเส้นทางความรักของน้องหญิงนะคะก็ได้ยินแล้วนี่ไปดูความรักของพี่พรบ้าง
เอ๊ะ
โอ้ยอันนี้เขาแบบ
พี่พรกับเฮียบอกเลยว่าเรื่องของเขาเนี่ยยิ่งกว่านิยาย
อุ้ย
อันนี้สวยกว่าหนูเยอะหนูบอกเลยเออเรื่องเขาสวยกว่าหนูเยอะ
แต่เรา อะไรละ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  บอกว่าเผ็ดมันมากเขียนเป็นบทละครนี้ต้องแซ่บอ่ะ
แซ่บ
ไปดูกันค่ะ
ร้านขนมจีบอาเหลียงตั้งอยู่หัวถนนทรงวาดก่อนถึงท่าน้ำราชวงศ์เจ๊พรบอกว่ามีที่นี่ที่เดียวค่ะ นอกจากขนมจีบหมู เจ๊พรยังมีขนมจีบกุ้งและลูกชิ้นปิ้งแสนอร่อยขายอีกด้วย ซึ่งจีบกุ้งเจ๊พรคิดเองทำเอง เพราะรุ่นอากงมีหมูอย่างเดียวค่ะ วิ ธีทำก็คล้ายๆจีบหมูของอากงนั่นแหละ เพียงแค่เพิ่มเติมส่วนผสมอื่นๆเข้ามานิดหน่อย
กุ้งเป็นตัวนะบดรอบเดียว ต้องช่วยหมูเด้งด้วยค่ะใช้กุ้งอย่างเดียวมันไม่สามารถที่จะเกาะได้เลยเราต้องมีหมูผสม
จากนั้นก็ปรุงรสเหมือนจีบหมูเลย เพิ่มรากผักชีปั่นนิดหน่อย เพราะกุ้งกลิ่นแรง และก็สิ่งนี้
นี่สีผสมกุ้งสีกุ้งนะคะสีกุ้ง ไม่อันตรายค่ะมีอย.สีผสมอาหารทั่วไปงั้นเราแยกไม่ออกเวลาไปนึ่งนี่ เวลารีบๆลูกค้าแยกไม่ออกเลย
ใส่ทุกอย่างครบก็ใช้เครื่องผสม และแช่เย็นเอาออกมาปั้น จากนั้นนำไปนึ่งเหมือนจีบหมูนั่นแหละค่ะ สุกแล้วก็อร่อยเหมือนกัน แต่ถ้าจะให้ดีเจ๊พรบอกว่าต้องจิ้มมัสตาร์ดหน่อย อร่อยเวอร์
คนจีนก็จะเรียกมัสตาร์ด
มัสตาร์ดจะกินสองอย่างเลยได้ไหมอ่ะได้ใช่ไหมคะ
ได้
น้ำจิ้มดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวตอนเจ๊หันหลังหยิบไหนี้กลับให้หนูด้วยนะ
ขนมจีบโบราณนะห่อกลับบ้านต้องใบตองนะ
อื ม
ใช่
อร่อยมากมันแบบ มันมีกลิ่นความเป็นแบบมีเผ็ดเผ็ดนิดนึงอะค่ะคืออันนี้มันเผ็ดด้วยพริกไทยอยู่แล้วเนาะ
ใช่อันนี้มันจะฉุนๆเหมือนวาซาบิ
ใครยังไม่เคยทานอยากให้มาลองทานดูเชื่อแล้วค่ะว่าอยู่มาเจ็ดสิบปีเพราะอร่อยจริง
ค่ะ
ขนมจีบในตำนานแท้ๆแบบอาเลียงจะต้องกินคู่กับมัสตาร์ดนี่แหละค่ะ ซึ่งวิธีทำก็แสนจะง่าย แต่ผงมัสตาร์ดต้องมาจากเจ้าประจำที่เยาวราชเท่านั้นนะคะ
มัสตาร์ดเป็น สูตรของอากงที่มีมาโบราณอ่ะ
อันนี้คือเป็นมัสตาร์ดผงนะคะ
ผงค่ะแต่เรามี
เดี๋ยววันนี้เราจะมาผสมให้ดู
ใช่ใส่เกลือนิดนึงเนาะเกลือแล้วก็มีน้ำร้อน
ต้องเป็นน้ำร้อนใช่ไหมคะ
ใช่น้ำน้ำร้อนอย่างเดียวอ่ะ
อ่าแล้วก็คนให้เข้ากัน
คนจนตีให้แบบเนื้อเนื้อเนื้อจะแตกเลยอ่ะ
อ่า
คนจนเนื้อมัสตาร์ดแตก แต่ไม่ให้ข้นจนเกินไป เป็นใช้ได้ค่ะ เห็นทำนู่นทำนี่อย่างคล่องแคล่วใครจะรู้คะว่าเจ๊พรคนนี้เป็นสะใภ้ของอากงค่ะ ซึ่งเส้นทางการมาเป็นสะใภ้ของชาวจีนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ต้องขยันสุดๆ กว่าจะมีวันนี้ได้ เพราะเจ๊พรไม่ใช่สาวที่อากงหาไว้ให้ลูกชายค่ะ แต่มาเป็นสะใภ้บ้านนี้ได้ เพราะลูกชายของอากงแกฉุดมา อุ๊ยสวย
เป็นเด็กต่างจังหวัดอ่ะแฟนเขามาจีบเราไม่ยอมพามาเขาก็ดึงขึ้นรถเลย
ชุดมาก
ใช่
สวยเนาะ
เลยจุดมาถึงบ่อเงินบ่อทองเลยแล้วก็เลย
อ๋อก็เลยมา
ยอมมาจ้าเรื่องของเรื่อง
คือตอนแรกเราหยิ่งเราไม่ชอบเขา
ยิงจ้าชอบแต่ไม่บอก
ชอบเราไม่บอกสวยไง
ไงล่ะ ต้องสวยขนาดไหนถึงจะโดนฉุดได้ก็ต้องสวยแบบเจ๊พรแกนี่แหละค่ะ แต่เจ๊พรบอกว่าตอนนี้ความสวยใสลดลงตามอายุอานาม ก็เลยอยากจะขอเคล็ดลับโกงอายุของสาวหญิงรัฐานี่แหละ ช่วยเจ๊แกหน่อย
จริงๆต้องบอกว่าเคล็ดลับมีเยอะมากค่ะพบแพทย์บ้างแล้วก็ที่สำคัญก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะที่ช่วยในเรื่องของการ
อ๋อค่ะ
ทาหน้านะคะ
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
ให้มีความ กระจ่างใสขึ้น การที่เราทำงานอยู่หน้าเตาตลอดเวลาเนี่ยทำให้ผิวของเรารูขุมขนกว้าง เขาก็จะทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยกระชับขึ้น ก็ผิวหน้าเราดูเต่งตึง ขาวใส firm firm เหมาะกับสภาพอากาศของประเทศไทย
อืมเจ๊ต้องไปลองแล้วล่ะเพราะอยากสวย
ดูสิเห็นไหมดูความชุ่มชื่น แตกต่างกันเลยเห็นไหมเวลาดูกระจ่างใสแล้วขาวขึ้นทันทีเห็นไหมต้องใช้ทุกวันนะคะ
ใช่แตกต่างกันเยอะเลย
และนี่เป็นฉบับพกพา อันนี้พกง่ายมากๆ
ค่ะค่ะ ค่ะอ๋อเดี๋ยวจะลองใช้ดูสักประมาณหนึ่งอาทิตย์
เดี๋ยวกลับมาซื้อใหม่หนูจำหน้าไม่ได้แล้วอุ้ยนี่ใครอะนี่น้องสาวเจ้าพ่อเหรอคะ
ต้องมาหา เจ๊พรใหม่ น้องสาวเปลี่ยนหน้าใหม่
นี่เลย
และเพราะความใจดีที่สละเวลามาสอนมือใหม่หัดขาย ตลาดสดพระรามสี่ขอมอบผลิตภัณฑ์ปรุงอาหารตราเด็กสมบูรณ์ ใส่ใจทุกหยดเพื่อคุณและคนที่คุณรักให้หนึ่งกระเช้าค่ะ
อืมนี่เลยนะคะเจ๊หนูเหมียวเคล็ดลับความสวยใสของพี่หญิง
ชอบ แทนแ
นี่ค่
แต่
ทน
ะ
แอบเห็น packaging ค่ะอันนี้คือ packaging ใหม่เหรอคะ
ชื่อเนี้ย
ใช่ค่ะ
รู้จักจากวุ้นเส้น
ถูกต้อง
ใช่พี่วุ้นค่ะ
อันนี้มันคือตัวใหม่เหรอคะ
เป็นเซวา
ตัว
Age White Serum เนี่ยแหละค่ะ
เนี่ยฮะ อืม
แต่ว่าอันนี้เป็นแพ็กเกจใหม่ล่าสุดก็คือพก
อือหือ
เออ
พาง่ายขึ้นเป็นแบบซอง
ค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างที่เห็นนะคะ เมื่อกี้หญิงลองตีให้ดูแล้วเนี่ยไอตัวที่เป็นเส้นๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเปปไทด์
เข้มข้น อ๋อ
อื
นะคะ ซึ่งเป็นโปรตีนที่จริงๆแล้วร่างกายเรามี
ม
แต่ว่าพออายุเรามากขึ้น
อ๋อ อุ้ยหันมาทางนี้
ถ้า <laughs> พออายุเรามากขึ้น
มาขึ้น
เราหันทางนี้เลยเราหันหลังใส่ก่อน
เราก็จะเราก็จะมีความแบบว่ามีความคล้อยของใบหน้าเจ้าตัวเปปไทด์เนี่ยนะคะก็จะเป็นตัวที่ช่วยในการทำให้ผิวเราแลดูกระชับขึ้นส่วนตัวโสมขาวเนี่ยก็จะไปช่วยทำให้ฝ้ากระที่อยู่บนหน้าเราซึ่งจริงๆแล้วมันไม่หายแลดูกระจ่างแล้วก็จางขึ้นด้วย
หายไป ค่ะ อืม
ใช้เป็นประจำแล้วเนี่ยนะคะก็ทำให้ผิวแลดูอ่อนวัยด้วย
อืม
ของ
อืม
อืม
หญิงเนี่ยปกติกลางคืนเนี่ยคือหญิงพอกไปเลย คือทำให้รู้สึกว่าเป็น
อืม
sleeping mask ไปเลย เพราะว่ายิ่งวันไหน
อืม
ได้เลย
เราแต่งหน้าตื่นเช้าไปวิ่งกลับมาถ่ายละครเจอแสงแบบนี้อย่านึกว่าเราไม่เจอแสงนะคะ
ค่ะ
นี่คือ
อืม
นี่แหละ
แสงที่ น่ากลัวยิ่งกว่าแสงแดด
ตัวดีเลย
มันจะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีกระมี
อืม
อุ๊ย
ฝ้าได้เหมือนกันก็กลับบ้าน
มีหน้าล่ะ
อืม
ก็โบกเลยค่ะ นอนทั้งอย่างนั้นเลยตื่นมา
ใช้คำนั้นเลย
ใช่ตื่นมาก็ผิวเราก็กระชับขึ้นแล้วก็รอยริ้วรอยต
อืม
อ๋อ
่างๆ ก็ดูตื้นขึ้น
ตัวนี้สามารถใช้ได้แบบว่าทุกสภาพผิวเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ คือจริงๆหญิงเป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย แล้วก็เป็นคนที่ผื่น
อ่า
อ๋อ
ขึ้นง่ายมาก แต่ว่าหญิงไม่มีปัญหากับเซวาเลย
รอรอรอ อ
อืม
ใช่ แล้วก็สำหรับคน
๋อ
เลิศ
ที่ผิวแห้งหรือว่าผิวผสมก็สามารถใช้ได้หมดเลย เพราะว่าเนื้อครีมของเขาเนี่ยต้องบอกว่าชุ่มชื่นมากจริงๆ แล้วก็เข้มข้นนะคะ แต่ด้วยความเข้มข้นพอทาลงไปแล้วก็ซึมเร็ว
เออนี่ไงที่
ไม่เหนียวเหนอะหนะเหมาะสำหรับผิวแบบคนไทยหรือว่าอากาศแบบเมืองไทยด้วยค่ะ
ดูที่มือน้อง เออ
อืมคุณพี่วุ้นเขาเป็นคนคัดสรรเนาะคือเป็นคนเลือกนะ
ใช่ คือพี่วุ้นเส้นกับหญิงเนี่ยรู้จักกันมานานมากแล้วค่ะ
จะใช้ครีมใช้อะไรอ่ะ
แล้วก็พี่วุ้นเนี่ยเวลาเราเห็นว่าเวลาเขาจะทำอะไรอ่ะเขาไปสุดจริงๆ คือมีช่วงหนึ่งที่พี่วุ้นแบบบินไปเกาหลีบ่อยๆหญิงก็เอ๊ะไปเที่ยวหรือไปทำอะไร
ใช่ อืม
เขาไปหาโรงงาน
อืม
คือต้องเป็นโรงงานที่ดีที่สุดของเกาหลีด้วยนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของเซวาทุกตัวผลิตที่เกาหลี
อืม
แม้กระทั่งกล่องคือทุกอย่างผลิตที่เกาหลีเป็นสินค้านำเข้านะคะต้องบอกว่าสินค้าแบบประสิทธิภาพดีมากๆ
เออ ทราบว่า จุกจิกเรื่องแบบว่าทำจริงจังมากเรื่องแพ็กเกจเขาก็ซีเรียสเขา
ใช่ใช่
สวยด้วย
ไม่ใช่แบบว่าเ
ค่ะแพ็กเกจสวย
อืม
ฉพาะ
ด้วยค่ะ
ครีมที่
และนี่ก็คือแพ็กเกจล่าสุดที่เหมาะมากคือปกติจะเห็นกันเป็นขวดสีขาวๆ
ใช
อ่า
เนาะแต่ว่าพอเป็นพอเป็นซองแบบนี้มันพกง่ายอย่างช่วงนี้
่
อืม
ใครแบบเดินทางไปต่างจังหวัดสักสองวันสามวันอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่ได้เลยใช่ก็เนี่
เออใช่ ระหว่างวันก็ได้
อืม
ยง่ายๆปุ๊บใส่กระเป๋าหยิบออกมาทาเมื่อไหร่ก็ได้
อื
ใช่
เลย
ราคา
ม
ใช่ค่ะ
สบายกระเป๋าด้วยไง
เท่าไหร่เท่าไหร่
ก็ราคาซองนี้เห็นแบบนี้ใช้ได้ประมาณสามวันเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นเองพรีเซนเตอร์เนี่ยเป็นนางเอกระดับเบอร์หนึ่งของประเทศทั้งสองคนเลยไม่ว่าจะเป็นน้องมิวนิษฐาหรือว่าน้องคิมเบอรี่
อ๋อ
เออใช
ผิวดีทั้งคู่จริง
นะคะใช่ซึ่งรับรอง่ได้เลยว่าถ้าคนที่เป็นคนที่อยู่ในวงการและมีชื่อเสียงขนาดนี้รับเป็นพรีเซนเตอร์อะไรก็ต้องเป็นของที่ไ
นี่ไง
ใช้ดีจริงๆ
ด้รับมาตรฐานที่ดีจริงๆแล้วก็น่า
เออแต่แต่
ใช่
เชื่อถือจริงๆ
มิวหน้าหน้าใสกิ้
ใช่
ใช่ค่ะ
งเลย
อืม
ทีนี้รู้เคล็ดลับของหญิงแล้วนะคะว่าใช้อะไรหน้าถึงใสเด็กขนาดนี้ก็ไปติดตามใช้ตามได้
วันนี้หญิงมีของฝากมาฝากพี่ๆด้วยนะคะนี่ไหนๆมาทั้งที่แล้วก็ขอยกมาทั้งกระจาดแบบนี้เลยนะคะก็อันนี้คือไซส์ปกติที่ขายกันอยู่นะคะขวดแบบนี้ราคาพันกว่าๆเท่านั้นเองนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยก็เดี๋ยวฝากให้เลยแล้วก็สำหรับ
อ่า ค่ะ
ได้นี่
ใครที่ สนใจนะคะอยากจะซื้อนะคะก็สามารถ search ได้นะคะที่ Google หรือว่า Facebook ก็ได้นะคะพิมพ์คำว่า Sewa S E W A นะคะหรือว่าใน
ค่ะ
Facebook
มันจะขึ้นมาเลย
เอ่อ Instagram ขึ้นมาหมดเลยนะคะตัวแทนขึ้นมาเต็มเลยหรือนะคะสามารถ
อืม
add มาได้ที่ ไลน์ Official นะคะก็คือ แอท เซวา ไทยแลนด์ นะคะก็สอบถามสั่งซื้อได้หมดเลยตอนนี้มีโปรโมชั่นเด็ดๆเพียบเลยค่ะ
อื ม
ราคาราคา
ราคานี่ก็ขวดนี้นะคะพันกว่าๆเท่านั้นเองหรือว่าตอนนี้นี่ล่าสุดนะคะเจ็ดสิบเก้าบาทใช้ได้ประมาณสามวันเลยทีเดียวค่ะ
ท่าน เลิศอ่ะ พกพาได้
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่หญิงรัฐามากๆนะคะที่มาบอกเคล็ดลับดีๆแบบเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามให้กับเราได้เลิกเมื่อไหร่อย่าลืมมาบอกด้วยนะจ๊ะ
ได้ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะพี่หญิง
เชิญพี่ด้วยนะ
มากนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
และสำหรับใครที่อยากจะไปชิมขนมจีบอาเหลียงนะฮะก็แวะไปหา
อาเหลียง
อืม
พี่พรได้นะครับที่หัวถนนทรงวาดนะครับห่น้าร้านเนี่ยมีที่เดียวนะฮะก่อนถึงท่าน้ำราชวงศ์นั่นเอง
นี ใช่ไหมคะ
ขายทุกวันรับออกงานด้วยใช่ไหมครับพี่พร
ใช่ค่ะ
นะครับยังไงก็แวะเวียนไปทักทายพี่พรได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่พรแล้วก็เฮียยุ่งมากนะครับขนมจีบอาเหลียงทรงวาด
อาเลี้ยง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าหมวยเลยพาไปเที่ยวตลาดแล้วก็
ลืมเนาะจะพาไปเที่ยว
หาของกินให้เจ๊ด้วยเจ๊จะรอที่นี่แล้วผู้ชมนะคะพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมพร้อมกันค่ะ
ได้
สนับสนุนช่วงมือใหม่หัดขายโดย ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ ตลาดสดพระรามสี่